Toyota Coaster นะฮะ เครื่อง สี่พัน ซีซี นะฮะ คันนี้ ยี่สิบ ที่นั่งนะครับ ประตูระบบไฟฟ้านะฮะ ปุ่มฉุกเฉินซ่อนอยู่ตรงช่วงนี้ ตัวป้ายแดงนี่อยู่ร้านปลายๆราคาเปิดประมูลนะครับ รถตู้คอมมูเตอร์นะครับ มีเยอะมากๆ เกือบร้อยคันเลยนะ ป้ายแดงหนึ่งล้านสองแสนบวกบวกราคาเปิดประมูลหายไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะลูกค้า แท็กซี่นะฮะ อินโนวาก็มีเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ บางคันเนี่ยไม่ยังอยู่ สามหมื่น กว่าโลเอง เปิดประมูลอยู่เพียง รถตู้ รถแท็กซี่ รถสาธารณะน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 ะรถสาธารณะใช่แล้วครับ และสำหรับคลิปนี้เองนะครับ ผมน้องแบงก์ก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาดูรถสาธารณะราคาถูกนะครับ คันนี้เลยนะครับ คันแรกด้านหลังผมนะครับ เป็น Toyota Coaster นะฮะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่อง สี่พัน ซีซี นะฮะ เป็นรถมินิบัสนะครับ โอ้โห น่าสนใจมาก มีเข้าที่สยามอินเตอร์การประมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ ยี่สิบ ที่นั่งนะครับ รวมคนขับด้วยนะฮะ ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานนะครับ เป็นรถสาธารณะโดยตรงเลยนะครับ หรือจะเอาไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นขนพนักงานขนทีมงานหรืออะไรก็ได้ เดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะว่าสภาพรอบนอกและรอบคันเป็นอย่างไรบ้างนะครับในส่วนของออปชันด้านนอกนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะครับ ไฟหน้ากระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะฮะให้มาเป็นขอบ สิบแปด นะครับ คันนี้นะครับโดยรวมด้านนอกเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วครับเป็นรถเอามาทำเป็นสาธารณประโยชน์ ใครเข้าใครออกเนี่ยก็จะเป็นประตูระบบไฟฟ้านะฮะและเจ้าคันนี้เองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าประตูเปิดนะครับรถเนี่ยคนขับเนี่ยก็ไม่สามารถกดคันเร่งเพื่อขับออกได้นะครับ ต้องปิดประตูก่อนเท่านั้น อันนี้คือระบบ safety ของเจ้าคันนี้นะฮะและที่สำคัญนะครับในส่วนของปุ่มฉุกเฉินซ่อนอยู่ตรงช่วงนี้ฮะสามารถเปิดประตูได้จากภายนอกโดยทันทีเลย อันนี้ข้อดีของเจ้าคันนี้เลยนะครับ ส่วนภายในคันนี้นะครับก็จะมีเบาะนะครับในตำแหน่งของเบาะคู่นะครับทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งนะครับและเบาะเดี่ยวเองนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ตำแหน่งในการนั่งนะครับในแต่ละเบาะเองนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยมี safety belt ให้ทุกคันเลยนะครับโอ้โหก็รถคันนี้อาจจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารด้วยนะครับ ซึ่งคันนี้เองอย่างที่ผมได้เห็นนะครับว่ากระจกนะฮะสามารถนะครับเปิดระบายอากาศได้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวค้อนทุบกระจกในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ และด้านท้ายเองนะครับก็มีประตูฉุกเฉินให้ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ในส่วนของด้านคนขับนะครับ ฝั่งนี้นะฮะเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ ด้วยกระจกด้านหน้าบานใหญ่ แล้วก็ในส่วนของกระจกข้างด้านขวาเอง แม้กระทั่งด้านซ้ายเองตรงนี้นะครับ ก็ให้วิสัยทัศน์เนี่ยในการขับที่มีมุมมองได้กว้าง และรู้สึกปลอดภัยขึ้นครับ ซึ่งเจ้า Toyota Coaster คันนี้นะครับที่ผมรีวิวไปแม้กระทั่งอีกสองคันด้านหลังผมตรงนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงนี่อยู่ล้านปลายๆเลยนะฮะเกือบสองล้านบาทคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าคันนี้เปิดประมูลอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเปิดประมูลนะครับก็จะอยู่เพียงหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นเองนะครับน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูรถกลุ่มรถตู้กันต่อเลยครับ ครับในส่วนของรถตู้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับก็จะเป็นจำพวกคอมมูเตอร์นะครับส่วนมากก็จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในโกดังเรานี่เกือบร้อยคันเลยนะครับราคาป้ายแดงของเจ้าเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบวกบวกนะครับประมาณล้านสองแสนกลางๆพอเรามาประมูลแล้วเนี่ยราคาเปิดประมูลต้องบอกก่อนนะหายไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะลูกค้าก็เปิดอยู่ประมาณสัก สี่แสน ได้นะครับก็แล้วแต่สภาพไปบางคันสภาพดีหน่อยก็จะอยู่ประมาณ สี่แสน กลางๆนะครับซึ่งหน้าร้านทั่วไปเนี่ยก็ตั้งขายกันอยู่ประมาณเกือบ หกแสน บาทนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถสาธารณะหรือรถร่วมนะฮะและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจนะครับก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ตามข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มของรถแท็กซี่กันต่อเลยครับและในกลุ่มของรถแท็กซี่เองนะครับก็ยังมีเข้าในส่วนของแท็กซี่นะฮะอินโนวานะฮะราคาป้ายแดงเจ้าเนี่ยนะฮะอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนปลายๆนะฮะราคามือสองทั่วไปตั้งขายกันอยู่ประมาณเกือบเจ็ดแสนนะฮะคุณผู้ชมแต่ของเรานะครับเปิดประมูลอยู่เพียงห้าแสนกลางๆเท่านั้นนะครับก็มีแก๊ปเป็นแสนเลยนะครับให้คุณผู้ชมได้ลุ้นนะครับซึ่งเจ้าอินโนวาที่เข้ามาตรงนี้นะฮะในสต็อกนี่ก็ประมาณปีสิบแปด สิบเก้านะฮะบางคันเนี่ยไม่ยังอยู่ สามหมื่น กว่าโลเองนะครับหรือใครนะครับที่กำลังสนใจเป็น Toyota Altis นะฮะก็มีเข้าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนมากนะครับที่เห็นนะครับก็จะมีตั้งแต่ปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ราคาเปิดประมูลนะครับอย่างเจ้าปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะฮะก็เปิดประมูลอยู่ประมาณ ห้าแสน กลางๆนะครับจากป้ายแดงนี่เกือบ เก้าแสน นะฮะหน้าร้านทั่วไปก็มีตั้งขายกันอยู่น่าจะประมาณเกือบ เจ็ดแสน บาทนะครับ หกแสน ปลายๆนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถกลุ่มแบบนี้นะฮะหรือแท็กซี่รถตู้หรือรถร่วมสาธารณะนะฮะก็สามารถนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับตามข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ไว้ด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆในวงการรถมือสองราคาถูกๆแบบนี้และสำหรับคลิปนี้ผมน้องแบงค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูล เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ ผมเห็นว่ามีรถนะครับที่ถูกยึดจำนวนมาก ดังนั้นนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่ และไม่รู้จะหาผู้ซื้ออย่างไร ท่านสามารถส่งรถเข้าประมูลกับที่สยามอินเตอร์การประมูลได้ หรือท่านต้องการจะขายรถเราก็มีบริษัทในเครือนะครับสามารถซื้อรถกับท่านได้ ในราคาที่ท่านพอใจสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับมีโครงการ for Pan ให้กับเพื่อนๆและมีการอบรม แนะนำวิธีการขั้นตอนต่างๆ ที่ท่านจะทำรถมือสองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ แถมจะมีวงเงิน for Pan สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดเต็นท์รถและสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการรถนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องดาวน์ออกรถได้เลย ออกรถศูนย์บาทผ่อนเป็นระยะเวลา แปด ปี ฉะนั้นท่านใดที่ต้องการซื้อรถในราคาถูก สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หรือติดต่อที่ ไลน์ at sia dot co dot th เรียนเชิญนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้นะครับ